ดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ เข้าสู่เกม Baby in Yellow นะครับ เด็กเหลือง เขาบอกว่าฉากที่หนึ่งเนี่ยก็คือการเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับ กดเพื่อเริ่ม
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
นี่คือสถานที่เลี้ยงเด็กที่ได้รับ รางวัลมาตรฐาน
You have one new client message.
กด ปุ่ม W A S D เพื่อขยับนะครับ
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy.
ให้
His bottle's in the fridge.
ขวดนม อยู่ในตู้เย็นนะ
The address is apartment ten, Euclidean Towers,
บ้านเลขที่ สิบอาคาร
and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
โอ้ ให้ตายเถอะ ผมอ่าน ภาษาไทยยังอ่านไม่ทันเลยนะครับ ให้ตาย แต่ แต่ ดูที่มุมซ้ายของหน้าจอเพื่อดูสิ่งที่ต้องทำตามหาบ้านเลขที่สิบ อะไรเนี่ย มีจดหมาย บ้านเลขที่สิบ อันนี้แปด อันนี้เจ็ด นี่บ้านเลขที่สิบ เข้าสู่อพาร์ตเมนต์ดูใต้กระถางต้นไม้ มีกุญแจซ่อนอยู่ใต้กระถางสินะ ปลดล็อกประตู โอ้ my god Baby in Yellow ฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีๆกันบ้าง คืนแรก พี่เลี้ยงถึงเวลานอนแล้ว น้องคิดแบบนั้นเหรอ กดที่นี่เพื่อเริ่ม มีร้านขายสินค้าด้วย อ๋อ โอเค โอเค ร้านขายสินค้านี่ผมกดไปดูแล้วนะครับ มันจะคือ มันมีชุดเด็กขายนะครับ ขยับใช้ W A S D ลูกศรมีปฏิกิริยา เมาส์ซ้าย ดรอปเมาส์ขวา ย่อ ก็คือ C T C T R L นะครับ เต็มจอ เอฟ สิบเอ็ด หยุด P หรือว่า E S C ก็จะหยุดได้ ป้อนอาหารน้องหยิบขวดออกจากตู้เย็น เราก็ต้องไปที่ตู้เย็นก่อน เปิดตู้เย็นมีนมขวดอยู่ หยิบขวดให้น้อง ป้อนอาหารทารก เปลี่ยนน้องอะไรเนี่ย พาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยน อพอกินแล้วก็ปวดท้องสินะ นี่นี่ นี่ เอาวางน้องลงนะครับ เปลี่ยนผ้าอ้อม ผ้าอ้อมใหม่ ต้องไปหยิบผ้าอ้อมใหม่มาก่อน เอ้า อ้าว <laughs> โอเค โอเค หยิบผ้าอ้อมมา โอเค เปลี่ยนผ้าอ้อม พาน้องไปนอนนะครับ นอนก็ต้องชั้นสอง อันนี้เหมือนห้องเก็บของ ห้องนี้สินะ เอาใส่เตียงนะครับ ตามหาหนังสือนิทานและนั่งลง เจ้าชายและเจ้าแมว นั่งอ่าน ข้ามชายฝั่ง
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
I found a secret garden,
Said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers in the night. They walked through the golden garden gate.
Look at the pretty trees.
They walked along the pretty pebble path.
Look at the colourful flowers.
They walked past the fabulous flowing fountain.
Look at the dancing water. Look, look, look.
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear.
What a mistake I made,
The cat cried out.
I should never have brought him here.
อ่าเด็กหลับแล้ว ออกจากห้องแล้วก็ปิดประตูซะ รอพ่อแม่ดูทีวีบนโซฟา มีแมวด้วย วิญญาณฟรี วิญญาณที่ติดอยู่ในน้องเลือเสื้อเหลืองเป็นอิสระแล้ว อ๋อ เราสามารถเก็บแมวได้ นี่มันเปิดไม่ติดนะเนี่ย โอเค สงสัยต้องนอนดูอะไรแบบนี้แหละ อ้าว ติดเฉย น้องร้อง ต้องขึ้นไปกล่อมเด็ก เอ้า พาน้องไปนอน พาน้องไปนอนอีกครั้ง ตุ๊กตาเด็ก เอ้า เด็กอยู่ตรงนี้เฉย พาน้องไปนอนอีกครั้ง อ่า วางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียง ตุ๊กตาที่ถูกต้อง วางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียง นี่เหรอ เอาไป อุ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ผมเจอแมว ตัวนี้แหละมั้ง อุ้ย อ๋อ อ๋อ ตุ๊กตาแมว อ๋อ <laughs> ตามนิทานนะครับ ตามนิทาน ออกจากประตูแล้วก็ปิด พักผ่อนดูทีวีบนโซฟา จัดไป เหมือนได้ยินเสียงเปิดประตูอยู่ อืม กล่องของเล่นล็อก ฟรี อีกสี่วิญญาณ คืนที่สองนะครับ น้องหัวเราะดูสิดู ตลกใช่ไหมล่ะ พี่เลี้ยง พี่บอกว่าอย่าทำอย่างอย่างนั้นไง น้องเสื้อเหลืองบทสองฉากหนึ่ง กดเริ่มต้นนะครับ บทที่สอง หยิบขวดจากตู้เย็น อุ้ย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  ขวดหาย เขาให้หาขวดนมเด็ก อ่า อยู่ตรงนี้ หยิบขวดให้น้อง โอเค พาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยน กินปุ๊บก็ขี้ปั๊บนะครับ เข้าทางปากออกทางตูด เรามาวางเด็กตรงนี้ อุ้ย อุ้ย อ้าว ผมหยิบผ้าห่มนะ มีลูกกระตาด้วย <coughs> พาน้องไปนอน นี่คือวันที่สอง เอ้า วิญญาณฟรี วิญญาณบอกว่าให้วิ่งหนีอะ พาน้องไปนอน ตามหาหนังสือที่นิทานแล้วก็นั่งลงนะครับ เจ้าชายกับกระต่าย
When the rabbit came to visit, the prince said, time to play. But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. The prince ran right behind her and screamed, she must be stopped.
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย วางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียง กระต่าย อ่านต่อ กระต่าย โอเค
Through dark corridors he chased her. Hop, hop, hop. A relentless, futile flight. Hop, hop, hop. Round and round inside the palace, in and out of space and sight. Hop, hop, hop. The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath. The rabbit slipped right out the door and vanished down the path. The prince cried out, I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
อ่า เรียบร้อย ลงไปดูทีวี ไปนอนนะครับ เสร็จภารกิจแล้ว อ่า มีใครเคาะประตู มีกล่อง วางกล่องบนโต๊ะอาหาร ในที่สุดก็มีเวลาสงบดูทีวีแล้ว ทำไมมีตุ๊กตาลงมาด้วย ประตูก็ยังไม่ได้ปิด โอเค เพื่อความปลอดภัยนะครับ การปิดประตูทำให้มนุษย์รู้สึกปลอดภัยขึ้น นี่อะไรเนี่ย บทที่สามฉากสามพี่เลี้ยงราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ น้องจะโชว์ความฝันให้ดู กดเริ่มต้น ดูทีวีบนโซฟา โอเค โอ้ ไปข้างบนเพื่อกล่อมน้อง โอ้ยฟ้าร้องนะครับ ผ่าแบบบ้านสะเทือนมีแกะด้วย ไปข้างบนเพื่อกล่อมน้อง ออกจากประตูและปิดประตู หาอะไรกินขนมปังชีสดีไหม ขนมปังชีส อ๋อ ต้องอยู่ในครัวสินะ ขนมปังอยู่นี่ละ อ่า ชีส อ๋อ หยิบใส่จาน หยิบชีสใส่ หยิบจาน อุ้ย อ๋อ ก็จะ control ยากๆอยู่นะ อ่า เปิดเครื่องทำขนมปังนะครับ อ๋อ ต้องวางขนมปังเข้าไปก่อน วางชีส อ๋อ โอเค ถ้ามัน มันวางถูกต้องมันก็ง่าย โอ้ ป้อนฉัน ป้อนน้องสิเจ้ามอนสเตอร์ เราเป็นปีศาจเหรอ Feed me เอาขนมปังไว้ป้อนน้อง ประตูล็อก มีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่ๆ อุ้ย มีขวดนม เราเป็นปีศาจแล้วเนี่ย เราต้องไปเอาขวดนมนะครับ มีมืออยู่ Babysit ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ทางเดิม ขวดนม อันนี้ทางวนนะครับ ทางนี้แหละ มีไก่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ผมมึน
โอ้ยไปซื้อน้ำมันของน้องทำให้โทรศัพท์เสียไว้ ไปซื้อสั่งซื้อในคอมคอมมาใช่ไหม
ป้อนน้องสิเจ้ามอนสเตอร์ โอเค พาน้องไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะครับ น้องดูเป็นปีศาจมากเลย เปลี่ยนน้อง โอเค เปลี่ยน เปลี่ยน อ่า หยิบผ้าอ้อมมานะครับ โอ้ my god อู้ ทุบกระจกฉุกเฉินชั้นบน อ๋อกระจกฉุกเฉินอยู่นี่ โอ้ จุกนม เอาจุกนม ให้จุกนมน้อง เรียบร้อยหมดฤทธิ์ อ่าตกลงเนี่ย คือ คือเราเป็นปีศาจหรือเปล่า แต่ ไม่น่าใช่นะ ผมว่าน้องเนี่ยเป็นปีศาจเนี่ย เจ้าชายกับเจ้าแกะ หนังสือบทใหม่สินะ กล่อมน้อง วางน้องในเตียงนะครับ วางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียง เมื่อกี้ผมเห็นแกะ ตามหานิทานและนั่งลง อืม มันเป็นเกมสยองขวัญนะ ผมว่านะ
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please go and find my sheep." "I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched a drink. "I'm dirty," said the prince. So the sheep changed his clothes. "I'm tired," said the prince. "Let me count you. One, two, three."
Just one more thing, said the prince, before I drift to sleep. He opened up his big red eyes and turned to face the sheep. Come join me in my dreams. Stay forever in my head. Obediently, the sheep stepped forth, its mind consumed by dread. Good night.
ฝันดีนะ ฉากที่สอง วิญญาณดวงที่สอง กดเพื่อเริ่ม
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message. Oh, hello, it's Casilda from apartment ten. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
โอเค เขาส่งเรามาให้ดูแลห้องน้องเบอร์สิบ หาน้องนะครับ ผมว่าห้องมันดู ห้องมันดูแปลกๆนะ ตามกระต่ายสีขาวไป โอ้ยโกดรีบไปยังทางออก เจ้ากระต่ายน้อยกระโดด กดเพื่อเริ่ม สมมติผมกดเลือกบท อ๋อ ผมอยู่ในบทกระต่ายนะครับ โอเค ลุยเลย พิกแมนคุ้มข้าง
นั่งแล้วก็เอามือเข้าคางอ่ะ
ผมรู้สึกสยองขวัญ ตามกระต่ายสีขาวไป
มีไหม
ทำไมผมรู้สึกเกมนี้มันสยองขวัญ
เดี๋ยวนะเราดูก่อนนะดูก่อน
อ้าวกุญแจอยู่ที่เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูโปรไฟล์ของเราก่อน
ตรงนี้เราจับน้องไม่ได้แน่
มีลูกแรกแล้วก็ลูกที่สองเป็นทหารแล้วลูกที่สามเป็นคนอเมริกา
รองชนะเลิศใช้สีในดนตรีดีเด่น
เรามีเพื่อนสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคนแล้วนะอ้อยตอนเนี้ย เธอมีเพื่อนเยอะไหม
ฮัลโหลครับ โอเคครับ
ดูข้อมูลเกี่ยวกับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ สวัสดีครับ